ลายมือใช้ได้ วาสนาดี
แล้วเรื่องความรักล่ะครับอาจารย์
อุ้ยหน้าตาหล่อขนาดนี้ไม่ต้องถามให้เสียเวลาหรอก จะได้เป็นเจ้าคนนายคนด้วยนะเนี่ย
เอางั้นเลยเหรออาจารย์
เส้นนี้มีเกณฑ์จะได้ไปต่างประเทศ
ก็ใช่เลยอาจารย์เนี่ยกำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศ
ค่ะ ProInterEd สามารถให้คำปรึกษาและบริการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อในต่างประเทศได้แบบครบวงจรค่ะ
ProInterEd ได้รับความไว้วางใจจากสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างๆ
ทั้งจากประเทศอังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อเมริกา แคนาดา เนเธอร์แลนด์ และประเทศจีนค่ะ
เราให้ความสำคัญกับการแนะแนวการเรียนต่อต่างประเทศ จัดที่เรียนที่เหมาะสมตามความต้องการของทุกๆท่าน
ตั้งแต่หลักสูตรภาษา มัธยม ปริญญาตรี โท เอก กับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศทั้งของรัฐบาลและเอกชนค่ะ
เรียนต่อต่างประเทศไม่ต้องดูหมอ โทรเลย 026580730
การไปเรียนต่อต่างประเทศมีความเสี่ยง ผู้ที่จะไปเรียนต้องปรึกษา ProInterEd
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ก็ช่วงเบรกแรกเนี่ยเราคุยกันไปแล้วในเรื่องของเอกสารที่จะต้องใช้ในการสมัครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถึงขั้นตอนที่ว่าสถาบันตอบรับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราสนใจจะไปศึกษาต่อที่สถาบันนั้นๆ เราก็ดำเนินการในเรื่องของการชำระค่าเล่าเรียน แล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรต่อคะ
ค่ะก็หลังจากที่น้องๆทำการชำระค่าเล่าเรียนแล้ว
ค่ะ
น้องๆก็จะต้องสแกนหรือว่าแฟกซ์ใบโอนเงินส่งมาให้กับทางตัวแทนนะคะทางตัวแทนจะส่งต่อไปให้กับทางมหาลัย
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
เพื่อให้มหาวิทยาลัยเนี่ยส่งตัวใบ JW 202ที่จะได้บอกไว้ในเบรกแรกว่า
ค่ะ ค่ะ
จะต้องนำใบตัวจริงนี้เนี่ยไปขอวีซ่านักเรียน
อือฮึ
ที่สถานทูตจีนในประเทศไทย
ค่ะ
นะคะซึ่ง
อ่าฮะ
JW 202เนี่ยจะออกมาโดยกระทรวงศึกษาธิการที่ประเทศจีนใช้เวลานานสักหน่อย
ค่ะ
งั้นจริงๆ ตรงนี้ขั้นตอนนี้สำคัญนะจะต่างกันแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน
อือหือ
การออกเอกสารเพื่อยื่นขอวีซ่านักเรียนที่นี่จะใช้ JW 202ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาจะออกให้ก็ต่อเมื่อเราชำระค่าเล่าเรียน
ใช่
แล้ว
ล่วงหน้า1 ปีถูกไหม
แล้ว ค่ะ
ซึ่งบางประเทศเนี่ย จ่ายค่าสมัครอย่างเดียวก็ได้เอกสาร I-20 มาขอวีซ่าแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆน้องๆอาจจะต้องระวังตรงจุดนี้นิดนึงคือแต่ละประเทศจะข้อกำหนด
อ๋อ
ที่จะออกเอกสารเพื่อขอวีซ่าจะต่างกัน
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเรามาพูดถึงวีซ่ากันบ้างดีกว่าว่าถ้าสำหรับนักเรียนที่จะไปเรียนเนี่ยวีซ่ามันมีกี่ประเภทคะสำหรับการไปที่ประเทศจีน
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าต้องการไปเรียนที่ประเทศจีนนะคะวีซ่าทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น3ประเภท
ค่ะ
ประเภทแรกนะคะคือเป็นประเภทท่องเที่ยวคือเป็นวีซ่า L นะคะจะเป็นท่องเที่ยวจะมีระยะเวลา60วันแล้วก็สามารถใช้กับการเรียนหลักสูตรระยะสั้นที่ไม่เกิน12สัปดาห์นะคะ
อือหือ
อืมอือฮึคือไปเรียนได้ไม่ผิดกฎหมายเป็นวีซ่าท่องเที่ยวที่สามารถลงทะเบียนเรียนได้แต่ต้องไม่เกิน12สัปดาห์
ไม่ผิด ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะประเภทที่2เรียกว่าวีซ่า F นะคะเป็นวีซ่าแบบธุรกิจจะมีระยะเวลา 90-180 วันนะคะสามารถใช้ได้กับการเรียนหลักสูตรระยะเวลา3เดือนถึง1เทอมก็คือยาวขึ้นมาหน่อย
อ่าฮะ ก็ไม่เกิน6เดือนน่ะ
ค่ะไม่เกิน6 เดือน
3ถึง 6เดือน
ใช่ค่ะ
ใช้เรียนได้เหมือนกันโอเคค่ะ
ใช่ ประเภทสุดท้ายที่นักเรียนส่วนใหญ่ที่ไปเรียนปริญญาตรีหรือปริญญาโทเนี่ยจะต้องใช้ก็คือวีซ่า
ค่ะ
X หรือว่าเป็นวีซ่านักเรียนก็คือสำหรับผู้ที่สมัครเรียนตั้งแต่6เดือนขึ้นไปนะคะใช้กับนักศึกษาหลักสูตรระยะยาว
ค่ะ อ่าเพราะว่าเขาเรียนหลายปีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะโอเค
เอ๊ะอย่างขอวีซ่า F
ค่ะ
ที่เป็นเรียนหลักสูตรประมาณระยะยาวใช่ไหมคะหลักสูตรภาษาจีนระยะยาวอย่างนี้ต้องยื่นใบ จากทาง มหาวิทยาลัยที่เขาตอบรับไหมคะใบตอบรับ
ใช่ค่ะจะต้องใช้ในส่วนนั้นด้วยนะคะตอนที่ไปยื่นขอวีซ่า
แต่ถ้าเป็นธรรมดาล่ะคะถ้าเป็นแบบท่องเที่ยวระยะสั้น
ถ้าเกิดว่า ก็จะไม่ต้องใช้ในตัวนั้นค่ะเพราะว่าจะไม่มีเอกสารตัวนั้นมาให้ไปยื่นวีซ่าอยู่แล้ว
อืม
แล้ววีซ่าประเภทไหนฮะที่ต้องใช้ JW 202
ก็คือวีซ่าประเภทสุดท้ายคือวีซ่า X
อ๋ออันเดียวเพราะเป็นวีซ่านักเรียน
นะคะวีซ่านักเรียน ใช่
ถ้าเป็นสองประเภทแรกระยะสั้นไ
ระยะสั้น
ค่ะ
ปลงทะเบียนเรียนได้แล้วก็ได้ใบตอบรับของโรงเรียนแค่
ใช่
อันนั้นก็คือใช้ขอวีซ่าได้
เป็น จดหมาย
ใช่ค่ะ
อันนั้นพอแต่ไม่ต้องใช้ JW 202 อ๋อ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อแต่ถ้าไปเรียน6เดือนขึ้นไปถึง1ปีขึ้นไปก็คือต้อง
โอเค
จะต้องเป็นวีซ่า
ใช้ JW 202 เท่านั้น
X ใช่ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆเด็กส่วนใหญ่เขาไปด้วยวีซ่าอะไรคะ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น
ทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเออเขาไปเรียนระยะยาวกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ ก็จะเป็นวีซ่า X ทั้งหมด แต่ในกรณีบางกรณีนะคะที่ทางมหาลัยเนี่ยส่งตัว
อ่า ค่ะ
JW 202มาให้ไม่ทัน
ค่ะ
อือหือ
วันที่จะเปิดเรียนวันที่
ค่ะ
อ่าฮะ
จะไปยื่นวีซ่า
ค่ะ
ค่ะ
นักเรียนสามารถขอเป็นวีซ่า L วีซ่าท่องเที่ยวไปก่อนได้
อ่าเหมือนกับขอชั่วคราวไปก่อนอ่าฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ และเมื่อไปถึงที่นู่นมหาวิทยาลัยออกตัวใบ JW 202ตัวจริงให้
ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะดำเนินเรื่อง พาน้องๆไปทำเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่า X
เปลี่ยนวีซ่า อ่า
ให้กับน้องๆที่ประเทศจีนได้
โอเคแล้ววีซ่าเขาออกนานแค่ไหนฮะ เราเรียนหลักสูตร6 ปีอย่างเงี้ยวีซ่าออกมา6
ค่ะ
ปีแล้วป่ะคะหรือ
อ๋อไม่ค่ะคือน้องจะต้องต่อวีซ่าทุกปีทุกหนึ่งปีแต่สามารถ ต่อที่ประเทศจีนได้
อ๋อออกเป็นปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าวีซ่านักเรียนก็ออกเป็นปีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะหนึ่งปีมีอายุหนึ่งปี
อืมโอเค
งั้นคือว่าพอขอวีซ่า X ไปแล้ว
ค่ะ
จากเมืองไทยหรือวีซ่า L ก็ตามเมื่อไปถึงประเทศจีนเขาจะเปลี่ยนเป็น Resident Permit หรือเปล่าคะ
ใช่ก็คือหมายถึงว่าน้องๆมีวีซ่า X ไปสมมติน้องๆมีวีซ่า
ค่ะ
X ไปแล้วนะคะ
X เป็นวีซ่านักเรียนแล้ว
นักเรียน
นักเรียน
ถูกไหมคะค่ะ
ใช่ เมื่อไปถึงเนี่ยน้องๆจะต้องไปทำอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า Resident Permit
ค่ะ
หรือว่าใบขออนุญาตพำนักที่ประเทศจีน
อันนี้คือทุกคนต้องทำ
ทุกคนต้องทำใช่ค่ะ
แล้วมันคืออะไรคะ
ก็จะเป็นเหมือนใบ อยู่อย่างถูกกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะควบคู่ไปกับวีซ่านักเรียนที่จะต้องมี
อืม อืม อ๋อเข้าใจละคำว่าวีซ่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะความหมายของวีซ่าคือใบอนุญาตให้เดินทางเข้าออก
ใบผ่านทาง ใช่
อือหือ
ถูกไหมคะแต่ไม่ได้มาไม่ใช่ใบอนุญาตให้อยู่
ใช่ค่ะ
อือหือ
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นคือคำว่าวีซ่าถ้าวีซ่ายังมีอยู่เนี่ยคือเดินทางเข้าออกได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่คำว่าอยู่จะต้องไปทำตัว resident permit เพิ่ม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าโอเคอืม
ซึ่งก็จะต้องต่อทุกปีเหมือนกันทุกๆหนึ่งปีมีอายุหนึ่งปี
ก็คือต่อตามวีซ่าถูกไหมคะแล้วขั้นตอนการยื่นวีซ่าทั้งหมดเอาคร่าวๆพอเป็นไอเดียเนี่ยค่ะเริ่มต้นยังไง
ใช่ ค่ะ ค่ะก็คือขั้นแรกเลยเตรียมเอกสารก่อนนะคะ
ค่ะ
เยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นหนังสือเดินทางที่จะต้องมีอายุมากกว่า1ปีนะคะนับจากวันที่เดินทางและต้องมี
อ่าฮะ
หนึ่งปีเหรอ
หนึ่งปี ค่ะ
หนึ่งปีเพราะว่า ถ้าเกิด6เดือนเนี้ยค่ะแล้วเราไปทำ resident permit แล้วเดี๋ยววีซ่ามันหมดอายุก่อนที่จะหมด
ค่ะ อ๋อโอเค
resident permit มันจะยุ่งหน่อยเพราะฉะนั้นเราควรจะเหลือมากกว่า1ปีเพื่อให้
อ่า
resident permit เนี่ย
อ่าฮะ
มันต่อกันได้อะค่ะจะได้ไม่ต้องกลับมาทำพาสปอร์ตใหม่
อืมอ่าฮะ ค่ะโอเค
ใช่ใช่ค่ะอย่างที่สองนะคะจะต้องเป็นรูปถ่ายหน้าตรงนะคะขาวดำ2คูณ2นิ้วพื้นหลังสีขาวจำนวน2ใบ
อืม
นะคะ และอย่างที่3นะคะจะต้องเป็นใบคำร้องในการยื่นขอวีซ่านะคะ
ก็คือใบแอปพลิเคชันวีซ่าแอปพลิเคชันของประเทศจีน
ใช่ ใช่ซึ่งใช่ค่ะซึ่งสามารถขอได้จากทางตัวแทนที่น้องสมัครเรียนก็ได้หรือว่าจะไปขอที่สถานทูตก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะอือฮึ
ดาวน์โหลดได้ไหมคะ
ดาวน์โหลดเอาจากเว็บไซต์ก็ได้ค่ะหรืออย่างของทาง
อ๋อ
ProInterEd เองในเว็บไซต์เราก็มี
อ่า
ให้ดาวน์โหลดเหมือนกันแบบฟอร์มนี้
ค่ะ
ค่ะอือฮึ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่4นะคะจะเป็นหนังสือตอบรับจากสถาบันการศึกษาก็คือใบตอบรับนั่นเองนะคะที่ทางตัวแทนส่งให้น้องๆในอีเมล
ค่ะ
อืม
นะคะน้องจะได้รับก็คือนำใบนี้ตัวจริงพร้อมกับ JW 202
ตัวจริง
อือฮึ
ค่ะตัวจริงที่ทางมหาวิทยาลัยส่งมาให้
ก็คือเอกสารตัวจริงจะต้องเป็น JW 202กับใบตอบรับ
ใบตอบรับอือฮึ
ใช่ค่ะตัวจริงที่มหาวิทยาลัยส่งมาให้หลังจากน้องๆชำระเงินไปแล้วเนี่ยจะได้รับ2ใบนี้เพื่อให้ไปยื่นขอวีซ่า
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
X
นะคะใช่วีซ่า X
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะต้องมีสำเนาใบตรวจร่างกายพร้อมเอกสารตัวจริงนะคะก็คือน้องๆเนี่ยจะมีฟอร์มแบบฟอร์มตรวจร่างกายนะคะที่จะดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์หรือว่ามาขอติดต่อขอได้จากตัวแทนก็ได้นะคะ
อือหือ ตรวจที่ไหนก็ได้หรือเปล่าคะ
จริงๆต้องไปโรงพยาบาลรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
อ๋อก็ควรจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล
ใช่ควรจะเป็นโรงพยาบาลใช่ค่ะใช่ถูกต้องแล้วก็
อือฮึ
อย่างต่อไปนะคะจะเป็นถ้าเกิดว่าน้องๆได้เคยเปลี่ยนชื่อหรือเป็นนามสกุลมาก็จะต้องมีใบรับรอง
ค่ะ
อ่าเอกสารเพิ่มเติม
เหมือนกันว่าเปลี่ยนชื่อใช่ค่ะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือเป็นค่าธรรมเนียมขอวีซ่านะคะเมื่อไปยื่นเนี่ยจะมีให้เลือก3แบบก็คือถ้าน้องๆต้องการรับแบบด่วน1วันทำการจะต้องเสียเงิน
ค่ะ ค่ะ
2,200 บาท
หนึ่งวันทำการคือยื่นเช้าได้เย็น
ใช่ถูกต้องค่ะได้เลย
เร็วมาก
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่มเงินใช่ไหม
อือฮึ
ใช่เพิ่มเงิน
2,200 บาท
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่างที่2ก็คือจะเป็น2วันทำการนะคะ
ค่ะ
จะเป็น 1,800 บาท
อือหือ
ค่ะอือฮึ
ค่ะ และสุดท้ายคือ4วันทำการก็คือ 1,000 บาทอันนี้คือเป็นปกติมาตรฐานค่ะก็สำหรับน้องๆที่ต้องการไปยื่นวีซ่าเอง
อันนี้คือมาตรฐาน
อือหือ
นะคะน้องๆก็สามารถเดินทางไปได้ที่สถานทูตจีนซึ่งตั้งอยู่ที่อาคาร
อยู่ที่ไหนคะ
AA Building ถนนรัชดาภิเษกนะคะก็จะเปิดเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์เปิดให้ยื่นวีซ่าเนี่ยตั้งแต่9โมงเช้าถึง11โมงครึ่ง
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะแค่ครึ่งวันใช่ไหมคะ
นะคะก็คือ ใช่แนะนำว่า
อืม
2 ชั่วโมงครึ่งเองนะ
น้องๆต้องไป ใช่
<laughs>
น้องๆจะต้องไปแต่เช้าใช่ค่ะคนจะเยอะมากน้องๆต้องไปแต่เช้านิดนึงแล้วก็ไปรับบัตรคิวไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นคนจะเยอะมากใช่ไหมคะ อือฮึ ค่ะ
นะคะแล้ว
อ๋อเขาใช้ระบบบัตรคิวอ่าฮะ
ใช่ระบบบัตรคิวค่ะแล้วเมื่อยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จะถามเราว่าต้องการรับกี่วันภายในกี่วันอย่างที่เจได้บอกไปว่าแต่ละวันก็คือราคาไม่เท่ากัน
ค่ะ อ่าโอเค
อ๋
ค่ะอ่าฮะ
ก็แจ้งเขาไปตาม
อ
ค่ะอ่าฮะ
นี้ค่ะ
อ่ะก็หลังจากยื่นวีซ่าแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ถ้าในเรื่องของการที่เอ๊ะเราจะเดินทางวันไหนหอพักเนี่ยจองแล้วหรือยังจองยังไงอันนี้ใครเป็นคนที่จัดการคะ
ค่ะก็คือขั้นตอนแรกเลยนะคะในเรื่องของที่พักเนี่ยน้องๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยเมื่อน้องๆโอนเงินค่าเล่าเรียนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อือหือ ค่ะ
นะคะคือที่พักเนี่ยทางตัวแทนเราทำการจองให้น้องๆเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกลัวหรือกังวลว่าจะไม่มีที่พัก
ไปวันแรกไม่มีที่นอนเลย
<laughs> ไม่มี
ไม่มี
นอนวัดอืม
ใช่ไหม
จะไม่มีกรณีนั้นเกิดขึ้น
อืม
คือเรามี
แน่นอน
คือนอนหอ
การจองหอล่วงหน้าไว้แล้วไปถึงก็คือ
ใช่
ค่ะ
มีที่พักแน่นอน
ใช่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เราชำระค่าเล่าเรียนไปแล้วใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่และเรื่องของการเดินทางเนี่ยก่อนเดินทางประมาณ1เดือนทางเราอย่างเช่นเราเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ProInterEd เนี่ยจะจัดปฐมนิเทศให้กับน้องๆนักเรียนของเราอยู่แล้วนะคะก็คือจะมีบอกกำหนดการเดินทางการเตรียมตัวทุกอย่าง
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องทำนะคะแล้วก็การเดินทางเนี่ยจะเดินทางกันเป็นกรุ๊ป
ค่ะ อ่าฮะ
อยู่แล้วน้องๆที่ไปมหาลัยเดียวกันเดินทางไปด้วยกัน
จองตั๋วเครื่องบินนี่จองยังไงคะ
นะคะ ก็ ก็คือทางตัวแทนเป็นคนจองให้ด้วยเหมือนกัน
ก็คือจะเซตวันมาว่าจะเดินทางวันไหนถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่หากว่าน้องๆอยากจะจองตั๋วเครื่องบินเองก็ได้เหมือนกันเราจะแจ้งวันเดินทางให้น้องๆไป
อืม อยากให้เดินทางไปพร้อมๆกันมากกว่า
ใช่ดีกว่านะคะจะได้ไม่เกิดการหลง
อือฮึ
ดูแลง่ายกว่า
กันใช่ดูแลง่ายกว่า
ไปเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วมีใครไปกับน้องเขาไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือทางตัวแทนทางเราเองเนี่ยก็จะเดินทางไปส่งน้องๆที่นู่นด้วยเหมือนกันจะอยู่กับน้องประมาณ4-5วัน3-4 วันประมาณนี้นะคะก็คือจะดูแลเบื้องต้นของน้องๆก่อนคือหนึ่งพาไปลงทะเบียน
ค่ะ อาโอเค ค่ะอะฮะ ค่ะ
นะคะพาเข้าหอพัก
อือฮึ
ก็คือตรวจความเรียบร้อยของหอพักพา
อะฮะ
อือฮึ
ซื้อของเข้าหอพัก
อือฮึ
ค่ะ
นะคะรวมไปถึงการซื้อซิมโทรศัพท์หากน้องๆต้องการจะโทรกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่
ไปถึงนี่ต้องซื้อซิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ทันทีเลย
อ่ะงั้นถ้าจากคุณเจพูดมาเนี่ยการสมัครผ่านตัวแทนเนี่ยเขาจะบอกไว้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างตามเอกสารเขาก็ตามให้อย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะต่างกับการที่เราสมัครตรง
ค่ะใช่ก็จะค่อนข้างง่ายกว่าในเรื่องของการติดต่อ
ใช่ไหมคะมีความ อือหือ
นะคะ
สะดวกสบายมากกว่า
สะดวกสบายใช่
โอเคค่ะ
ค่ะก็สำหรับ3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างครบถ้วนละ
แน่นเลยทีเดียว
ทั้งในเรื่องของประเทศจีนข้อมูลทั่วไปเรื่องของระบบการศึกษาเรื่องของสถาบันการศึกษาด้วยแล้วก็เรื่องของหลักสูตรที่น้องๆคนไทยนิยมไปศึกษาต่อกันนะคะก็ยังอยู่ในช่วงของประเทศจีนอยู่แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราไม่คุยเรื่องข้อมูลกันละเดี๋ยวเราจะไปคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งซึ่งเป็นกูรูเกี่ยวกับเรื่องของประเทศจีนเลยพูดชื่อขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะต้องรู้จักแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะฮะอุบไว้ก่อนไว้สัปดาห์หน้า
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถติดต่อเรามาได้ที่ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อ ProInterEd ค่ะที่เบอร์โทร 026580730 นะคะหรืออีเมลที่ info@prointered.com ค่ะและมีอีก2ช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้นะคะ Facebook ไปที่ facebook.com/prointered และ Twitter ที่ @prointered ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเวลาของพวกเราหมดลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ไปเรียนต่อประเทศจีน เตรียมความพร้อมความสามารถทางด้านภาษาก้าวสู่ประชาคมอาเซียน พร้อมทั้งหลักสูตรหลากหลาย รวมทั้งค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่แสนประหยัดกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีน ไม่ต้องสอบ ไม่ต้องใช้ผลภาษา เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับน้องๆ ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีหลักสูตรอินเตอร์ยอดนิยมมากมาย อาทิเช่น แพทย์ ทันตะ วิศวะ บริหาร หรือจะเป็นหลักสูตรภาษาจีน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ด่วนรับสมัครจำนวนจำกัด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ProInterEd 02 658 0730